แบบนี้นะครับ วิธีทำถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับขมวดเชือกแบบนี้นะโดยเราไม่ต้องใช้เชือกวิ่งเลย ขึ้นมา แล้วก็พับลงไป เป็นทับ เป็นหูทับกับห่วงไว้ลักษณะนี้ นะหลังจากนั้นใช้ห่วง ที่อยู่ข้างบนเนี่ย วนกลับไปข้างล่างเส้นหลัก ที่อยู่ข้างบน ส่วนนิ้วโป้งก็กดเส้นหลักขึ้นมาแบบนี้ที่อยู่ข้างล่าง ทำเป็นหูแบบนี้ หลังจากนั้น เราใช้มือขวาเนี่ย ดึงหูเข้าไปใน ห่วงที่อยู่มือซ้าย ได้แบบนี้ หลังจากนั้นก็ดึงจัดเข้าที่เลย นะครับ ดึงให้แน่น เห็นไหมครับ ง่ายๆเราได้แล้ว ห่วงผีเสื้อ กับเชือกในแนวดิ่ง